สวัสดีครับ ผมโกโก้ชัยนาทซาวด์ วันนี้จะพามาชมรถเครื่องเสียง GroundZero One Band รถคันนี้มาจากปราจีนบุรีนะครับ ของคุณก๊อต คุณก๊อตเล่นเครื่องเสียงมานานหลายปี เล่นมาหลายยี่ห้อ หมดมาเยอะ แต่มาจบที่ GroundZero ครับ คุณก๊อตได้ฟัง GroundZero ชอบมากเลยครับ ประทับใจหรือทุกยี่ห้อที่เคยใช้มาทิ้งหมดเลยครับ ระบุต้อง GroundZero เท่านั้นนะครับ วันนี้จะพามาแนะนำเริ่มตั้งแต่ sub สิบสองนิ้ว โอ้โห นี่พลังหนักแน่นมากครับ คว้าแชมป์มาแล้วทั่วประเทศไทย ทั่วเอเชีย ทั่วโลกนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Mid Bass Mid Bass รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ GZCW สิบสอง Pro โคมสีแดง ดุดัน ทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งเสียงครับ ฟังมาแล้วครับ ดังดีมากครับ เสียงโน้ตต่อเนื่องกับ sub bass ดีมากเลยครับ ตึบตึบตึบช่วย sub ให้ตึบมากขึ้นครับ mid bass ตัวนี้ พระเอกเลยครับ ต่อไปก็เป็นลำโพง แปด นิ้วเสียงกลางนะครับ โอ้โห รุ่นนี้ก็คว้าแชมป์มามาทั่วโลกเช่นกันครับ เป็นลำโพงแปดนิ้วที่เสียงดีมากครับ ไม่จัดจ้านนะครับ นุ่มเพราะเสียงกีตาร์ชัดมากครับ เสียงร้องกลอง snare โอ้ยิ่งชัดครับ ต่อไปเลยครับ เสียงแหลม horn สีเหลือง เห็นปุ๊บ รู้เลยครับว่า GroundZero ถ้าได้ยินเสียงคุณจะรู้ว่า โอ้โห นึกว่าเสียงแหลม เอส คิว เลยครับ เสียงใส ประกายฟุ้งฟิ้ง แต่พุ่งไกลครับ ทั้งหมดนี่คือยี่ห้อ GroundZero ครับ เอส คิว แอล ต้อง GroundZero GroundZero ต้องโกโก้ชัยนาทซาวด์